รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทยจะไกลหรือไกลเปิดใจไปกันขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผันสาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบอุ่นเกื้อหนุนบุญมาทุกที่มีค่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยแลนด์ไทยค่ะ พบกับสุเป็นประจำนะคะสำหรับที่นี่เวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้สุพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกค่ะ ทางด้านหลังทัศนียภาพที่ธรรมชาติร่มรื่น โอ้โห ขนาดนี้นะคะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะคะ ต้องเป็นที่ศาสนสถานแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายก และวันนี้สุพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดเจดีย์ทอง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ที่นี่นะคะมีสาระความรู้อย่างไรมาฝากกันบ้าง วันนี้ไปชม วี ที อาร์ พร้อมๆกันเลยค่ะ
ผู้คนขับคลั่งทุกครั้งคราว น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบอุ่นเกื้อหนุนบุญมาทุกที่มีค่า รักษากันไว้ประสานน้ำใจสดใสหนุ่มสาวน้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทยจะไกลหรือไกลเปิดใจไปกันขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา
วัดเจดีย์ทองตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก การเดินทางสะดวกสบาย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร ในถนน รังสิตนครนายก ระยะทางอยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกประมาณ ห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ด นาที เมื่อเลี้ยวเข้าซุ้มประตูวัดจะเห็นได้ว่าขณะนี้ ซุ้มประตูนั้นยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง คุณผู้ชมท่านใดเห็นแล้ว ท่านมีศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างซุ้มประตูวัด ท่านสามารถติดต่อทางวัดได้โดยตรง
กิจกรรมทางศาสนาของวัดเจดีย์ทองแห่งนี้ ทุกวันพระมิได้ขาด ทางวัดจะมีการทำบุญ ตักบาตร สวดมนต์ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ฟังเทศน์ ฟังธรรม ให้สารธรรม เผยแผ่พระพุทธศาสนา ต่อพุทธศาสนิกชนตลอดมาอย่างต่อเนื่อง
เนื่องด้วยอาตมาภาพได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครนายก ให้มาแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายประกอบการกุศล
วัดเจดีย์ทอง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัด ซึ่งมีอายุถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ปี ปัจจุบัน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระญาณนายก ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครนายก เป็นเจ้าอาวาสวัดในปัจจุบัน ครั้งนี้ทางรายการไทยแลนด์ไทยได้รับความอนุเคราะห์จากพระเขมรัตน์เขมปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ทองแห่งนี้ ท่านได้เมตตาและสนับสนุนเปิดโอกาสให้มาถ่ายทำสารคดีเพื่อเผยแพร่ประวัติความเป็นมาของวัดเจดีย์ทอง ศาสนสถานแห่งนี้ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
คุณผู้ชมคะ วันนี้ไทยแลนด์ไทยได้เข้ามาที่วัดเจดีย์ทองค่ะ เพื่อหาสาระความรู้ประวัติความเป็นมาของทางวัด วันนี้มีกิจกรรมต่างๆอย่างไรบ้างนั้นนะคะ เราต้องขอกราบนมัสการพระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโยกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะเจริญพรท่านผู้ฟังทุกๆท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่มีโอกาสได้รู้จักวัดเจดีย์ทองในวันนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
วัดเจดีย์ทองของเรานั้นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ค่ะ
ซึ่งก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม
ก็ครบหนึ่งร้อยแปดสิบสามปีแล้วในวันในปีนี้
หนึ่งร้อย
แปดสิบสามปี
แปดสิบสามปีโอ้โห
ค่ะก็เป็น
ค่ะ
นิมิตหมายอันดีซึ่งมีท่านเจ้าอาวาสเป็นรุ่นที่ห้าในรุ่นนี้
ค่ะ
เรียกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระญาณนายกซึ่งท่านได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
อืม
ซึ่งก็อยู่มาจนถึงวัยแปดสิบห้าเหมือนกัน หกสิบสี่ปีกับการอุปสมบทดูแลวัด
นับว่าวันนี้นะคะรายการไทยแลนด์ไทยได้มีโอกาสเข้ามานะคะที่วัดแห่งนี้ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวค่ะ ทัศนียภาพที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยเจ้าค่ะ
ก็เป็นในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ในเรื่องของการเป็นลานธรรมเพราะว่าต้นไม้ก็อายุมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบปีเหมือนกันครับ
ภายในบริเวณวัดเจดีย์ทองแห่งนี้ นับว่า จัดเป็นทัศนียภาพที่สงบร่มรื่นยิ่งนัก ยังคงสภาพของต้นไม้ที่สูงใหญ่ มีอายุนับร้อยปีขึ้นไป อยู่ภายในบริเวณวัดหลากหลายต้นเลยทีเดียว ทั้งนี้ เป็นนโยบายของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณนายกเจ้าอาวาส ท่านส่งเสริมให้อนุรักษ์ต้นไม้เก่าแก่นี้ต่อไป ทำให้บรรยากาศภายในวัด จึงมีความร่มรื่นของต้นไม้ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทิศเหนือของวัดเจดีย์ทองนี้ ยังติดกับแม่น้ำนครนายก ซึ่งยังมีการสัญจรทางน้ำผ่านไปมาได้อย่างสะดวกสบาย
แม่น้ำนี่จะเป็นแม่น้ำนครนายกแม่น้ำประจำจังหวัดซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือติดตลอดแนวพื้นที่ของวัดซึ่งทางวัดนั้นก็มีพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ด้วยกัน
วัดเจดีย์ทองมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ มีการจัดแต่งมุมน้ำตกโดย ได้นำวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว มาปรับตกแต่งให้ดูสวยงาม จนจัดเป็นมุมที่ดูแล้วสบายตา เป็นมุมหนึ่งที่หลายคนมาแล้ว ต้องเก็บภาพจากมุมนี้ไว้เป็นที่ระลึก
ทิศเหนือของวัด
ทิศเหนือของวัดจะเป็นแม่น้ำตลอดแนวทิศเหนือเลย
ค่ะ
ทิศตะวันออกก็จะเป็นทางด้านอาคารในส่วนของอาคารมงคลต่างๆทิศตะวันตกก็คือด้านหลังของคุณโยมที่ได้เห็นนี้เป็นอาคารศาลาธรรมสังเวชซึ่งใช้สำหรับทำจัดงานเกี่ยวกับงานศพงานอาวมงคลต่างๆค่ะซึ่งเราให้คุณโยมได้เห็นว่าคุณโยมจะจากไปทั้งทีแล้วก็อยากให้ไปด้วยความสุขความสงบอันนี้ก็คือวิมานก็คือป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นที่เรียกได้ว่ามีสวรรค์ชั้นต่างๆคอยดูแลโดยมีพระอินทร์เป็นประธานฉะนั้นเราก็อยากให้ญาติโยมได้เห็นว่าทำความดีแล้วบั้นปลายชีวิตเราได้มีโอกาสได้ไปสู่ความสุขความสงบ
เนี่ยนะคะศาลาธรรมสังเวช โอ้ โอ้โหสวยมากๆค่ะไม่ทราบว่าเป็นฝีมือจาก
เป็นฝีมือจากกรมเพาะช่างที่ท่านจบทางด้านเพาะช่างแล้วตั้งใจมาร่วมด้วยช่วยกันในการสรรสร้างศิลปะชิ้นนี้ให้เกิดขึ้น หลายคนด้วยกันมาร่วมกันแสดงฝีมือไว้
สวยมากๆเลยนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง จากช่างฝีมือดี ที่วาดลวดลายอย่างวิจิตรการตา พาให้ บริเวณเมรุเผาศพแห่งนี้ ไม่ดูน่ากลัวอย่างที่คิด ค่ะคุณผู้ชมให้ความสนใจรายการเรามาโดยตลอดนะคะและวันนี้นะคะท่านอย่าพลาดนะคะกิจกรรมดีๆที่วัดเราได้ ติดตามมาทุกขั้นตอนเลยทีเดียวไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่เป็นนิมิตหมายอันดีเรียกว่าเป็นวันแห่งความเป็นมงคลที่คณะสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกัน เรียกแรงศรัทธาร่วมกันสร้างอาคารเรียนพระปริยัติธรรมเพื่อใช้สำหรับให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ร่ำเรียนในช่วงเข้าพรรษาซึ่งวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีเปิดอาคารเรียนและก็เป็นโอกาสในการได้พาคุณโยมได้รู้จักลานธรรมในด้านต่างๆเพื่อให้มีความรู้สึกร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้น
วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่เราได้มาร่วมงานฉลองอาคารเรียนพระปริยัติธรรมและ ร่วมทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ แปดสิบสี่ ปี พระญาณนายก ด้วยสายทานแห่งศรัทธาผู้มาแล้วต้องกลับมาอีก ด้วยพลังแห่งบุญกุศลที่ทุกคนตั้งใจ น้อมจิตถวายปัจจัย ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เป็นที่น่ายกย่องให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่พุทธศาสนิกชนและบุคคลทั่วไป ทุกอย่างจะสำเร็จลงได้อย่างไร หากเราไม่มีใจสามัคคีร่วมกัน รายการไทยแลนด์ไทย ขอส่งเสริมและขอยกย่องให้เป็นเยี่ยงอย่าง เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป
ขออำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบุญใดกุศลใดที่ได้กระทำไว้ก่อนก็ดีวันนี้ก็ดีขอจงมารวมกันเป็นพลังเป็นพลวะปัจจัย อำนวยผลให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ เพราะผลบุญที่ได้กระทำบำเพ็ญนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวหา
ร่วมสร้างบุญหนุนจิตสถิตใจ บุญหนุนให้หรรษาพาสุขสันต์ ต่อบุญพานำเพิ่ม เสริมสุขพลัน ผลบุญนั้นจะนำพาพาสุขเอ่ย โรงทานจากน้ำใจของผู้มีศรัทธา เมื่อถึงเวลา มารับน้ำใจจากผู้ใจบุญ ได้จัดอาหารหวานข้าวไว้ขอต้อนรับ ด้วยความตั้งใจจริง อาหารทุกโรงทานล้วนมีความอร็ดอร่อย สะอาดสะอ้าน น่ารับประทานจริงๆ เมื่อมาถึงวัดเจดีย์ทอง เราต้องไปกราบ ไหว้หลวงพ่อดำ เพื่ออธิษฐานจิต ขอพรสมปรารถนา ขอบุญบารมีปกปักรักษา ให้เจริญด้วยโชค ลาภ วาสนา การงานการเงิน ครอบครัวเป็นสุขทุกทิวาราตรี จึงขอเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารหลวงพ่อดำนี้ ได้จำลองมาจาก นาลันทาประเทศอินเดีย ซึ่ง พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย รองเจ้าอาวาส หรือที่เรียกกันว่าหลวงพี่ฟลุก ท่านได้ไปอธิษฐานจิตที่ประเทศอินเดีย จึงได้รูปแบบจำลององค์หลวงพ่อดำมาประดิษฐานณวัดเจดีย์ทองแห่งนี้ เพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาวัดได้กราบไหว้อธิษฐานขอพรสมปรารถนาต่อไป
ไม่ทราบว่าเห็นมีองค์หลวงพ่อดำด้วย
ค่ะ ซึ่งหลวงพี่ได้มีโอกาสได้ไป นมัสการที่ประเทศอินเดียไปเจอองค์จริงซึ่งในวัดเจดีย์ทองเองนั้นก็สร้างขึ้นตั้งแต่ในปีประมาณปีพุทธศักราช
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุก็ประมาณร่วม ยี่สิบ ปีแล้วแต่ไม่มีวิหาร
อืม
วันนี้ก็จึงได้อาราธนาอัญเชิญ สร้างวิหารที่จะถวายท่าน ขนาดหน้าตักก็ หกสิบ นิ้วเท่ากันวิหารมีสองหลังคือวิหารหลวงพ่อดำหนึ่งหลังพร้อมด้านหลังนั้นจะเป็นวิหารกตัญญูซึ่งจะเป็นทรงไทยทางช่างภาพชุดนี้จะไปฝากฝีมือไว้ที่หลังนั้นด้วยความวิจิตรการตาอีกหลังหนึ่ง
กำหนดระยะเวลาไว้หรือยังคะ
ก็ประมาณ ตั้งใจจะสร้างให้แล้วเสร็จทันถวายในวันทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบสี่ ปีเต็มของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณในวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม
อืมขอเชิญชวนคุณผู้ชมเลยนะคะที่กำลังชมรายการอยู่ค่ะวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้
ค่ะ
นะคะ
ก็เป็น
พลาดไม่ได้นะคะ
การที่เรียกว่าฉลองใหญ่เป็นการทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปีของวัดเจดีย์ทองด้วยพร้อมกับอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ แปดสิบสี่ ปีด้วย หลังจากนั้นเราก็จะเป็นงานกฐินประจำปีคือวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ
วันที่สาม
หก
พฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
นะคะยังมีสองงานบุญใหญ่ที่รออยู่นะคะเดี๋ยวทางรายการจะแจ้งให้ทราบหรือสามารถติดต่อเบอร์โทรทางด้านล่างนะคะเรายินดีเป็นสื่อกลางหรือสามารถติดต่อกับ
ค่ะ
ท่านรองเจ้าวาดนะคะได้โดยตรงเลยนะคะข้อมูลต่างๆอยู่ที่ท่านแล้วนะคะวันนี้นะคะไม่ทราบว่าท่านมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชม
ก็
ฝาก ที่กำลังชมรายการอยู่ค่ะ
ค่ะเจริญพรคุณโยมผู้ฟังรายการผู้ชมรายการทุกๆท่านที่มีโอกาสวันนี้บุญกุศลที่คุณโยมทั้งหลายได้ตั้งใจเรานั้นด้วยแรงศรัทธา สามารถที่จะสร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุก็ดีหรือว่าเป็นศาสนวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาแม้เราจะจากโลกนี้ไปแล้วคุณโยมแต่สิ่งนี้ก็จะได้เป็นการต่อเติมเรียกว่าเป็นการต่อเติมบุญต่อเติมกุศลไปสู่ลูกสู่หลานของเราได้มีโอกาสได้มาใช้เป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ
พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ทองแห่งนี้ ท่านได้รับมอบหมายจาก พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณนายกเจ้าอาวาสวัด ให้เป็นผู้ดำเนินงาน จัดการอบรมพระปริยัติธรรม การดำเนินการก่อสร้างซุ้มประตูวัด การก่อสร้างวิหารหลวงพ่อดำและที่สำคัญคือ งานบุญทอดกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ แปดสิบสี่ ปี พระญาณนายก ซึ่งต้องใช้งบประมาณถึง สามล้านแปดแสน บาท กว้าง สิบห้า เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร หากท่านใดมีความประสงค์ จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัย สี่พัน บาท จะจารึกชื่อของท่านไว้เป็นเกียรติแห่งตระกูล หรือร่วมทำบุญสร้างได้ตามกำลังศรัทธา นับว่าวัดเจดีย์ทองแห่งนี้ เป็นวัดที่มีการพัฒนาสร้างเสนาสนะอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้จึงขอบอกบุญผ่านรายการไทยแลนด์แดนไทย ขอสมทบทุนร่วมสร้างลานปฏิบัติธรรมในพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งล้านบาท คุณผู้ชมท่านใด มีความศรัทธาที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายปัจจัยร่วมสร้างลานปฏิบัติธรรม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย รองเจ้าอาวาส ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์
หรือว่าติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะร่วมปฏิบัติธรรม ฟังสารธรรม แล้วรายการไทยแลนด์ไทยยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้ข้อมูลต่อไปค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามรายการต่อไปนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในเทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกลหรือไกลเปิดใจไปกัน ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้น